สวัสดีครับแฟนๆช่อง leeming Show นะครับลีหมิงมารายงานตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะบินไป กรุงพนมเปญแล้วนะครับ ใครจะให้กำลังใจหลีหมิงก็โอนเงินเข้ามาได้นะครับทางบัญชีข้างล่างนะผู้เล่นครับเดี๋ยวจะรายงานข่าวที่นั่นนะครับสำหรับซีเกม ครั้งที่สามสิบสองแต่จะเป็นซีเกมที่หลีหมิงไปทำข่าว ครั้งที่สิบหกนะครับก็เหมือนที่เคยเล่าครับไปทำข่าวครั้งแรกตอนอยู่หนังสือพิมพ์มติชนตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับไปที่กรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ครั้งที่สิบหก จนมาถึง ครั้งนี้นะครับมันมีความสำคัญอย่างไรสำหรับหลีหมิงรู้สึกก็ ตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะว่าไม่เคยไป เอ่อ ถามว่าไม่เคยไปประเทศนี้ไม่ใช่ครับเคยไปมาสองครั้งละกรุงพนมเปญไปมาครั้งหนึ่งไปเสียมเรียบครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการไปทำข่าวซีเกมครั้งแรกที่กัมพูชานะครับแล้วก็จะเป็นการทำข่าวซีเกมครบสิบประเทศนะครับสมาชิกซีเกมมีสิบเอ็ดชาตินะครับก็ยังขาดติมอร์ตะวันตกนะฮะประเทศติมอร์นี่คง เออลีมิงคงอยู่ไม่ถึงแล้วมั้งนะฮะจะเป็นเจ้าภาพได้แต่ว่าตอนนี้นะครับเรื่องชักม้าชมสวนนะครับก็คงจะเป็นความตื่นเต้น ในการเลือกตั้ง <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยเกี่ยวนะฮะการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของพวกเราคนไทยนี่พี่น้องครับนะเดี๋ยวขออนุญาต แหม ต้องสวมนี่เลยนะฮะเป็น ผู้สมัครสสหน่อยนะครับอ่ะก็เมื่อวานบอลพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลนะครับก็เอาชนะฟูแล่มไปหนึ่งต่อศูนย์แล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มนะครับ เวสต์แฮมนะฮะไปโอ้โหเรียกได้ว่า เอ่อตอนนี้เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับยิงประตูได้อีกแล้วนะครับเดี๋ยวมาพูดกันเออร์ลิงฮาแลนด์เครื่องจักรสังหารนะครับ ถล่มไปตอนนี้สามสิบห้าประตูแซงนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นนะครับอารันเชียเรอร์นะฮะหรือแอนดี้โคนะครับอ่ะสวยค่อยพูดกันนะครับแต่ว่า เอ่อลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะว่าตามหลัง แรงมานะครับตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่สองคะแนนแต่แข่งมากกว่านะครับ เอ่อขอไปสี่คะแนนครับแต่แข่งมากกว่าสองนัด ส่วน แมนซิตี้ก็ ทวงคืนจ่าฝูงนะครับนำอยู่หนึ่งคะแนนเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับ ส่วนวันนี้นะฮะที่ลีหมิงกำลังจะพูด ที่ว่าตื่นเต้นยิ่งกว่านะครับที่จะไป ทำข่าวซีเกมที่กัมพูชาแล้วก็ การลุ้นแชมป์นะฮะทำท่าจะไม่ตื่นเต้นละก็คือเรื่องเลือกตั้งเมื่อวานนี้เขามีโพลนิด้าโพลนะฮะโอ้โหเขาบอกว่า กระแส fever ของพรรคก้าวไกลนะนะครับตอนนี้แซงคุณพิธานี่เป็น แคนดิเดต เป็นเบอร์หนึ่งละคะแนนเลือกตั้งแต่การเลือกตั้งจะมีขึ้นวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ ลีหมิงก็อยากเชิญชวนคนไทยไปเลือกตั้งนะครับแล้วก็เปรียบเทียบ เรื่องของพรรคการเมืองมาเรื่องกีฬาก็คือพรีเมียร์ลีกนะฮะมันโยงใยกันนะครับเพราะว่าเอ่อ พรรคก้าวไกลก็คล้ายๆกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับค่อยๆแรงมานะครับ นะเกาะกระแส แล้วก็ อาร์เซนอลก็เป็นเพื่อไทยจ่าฝูงก่อนแล้วก็โดนแซงร่วงไปนะครับ นะ การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยท่าทางจะสนุกในแง่ของยังไม่รู้ว่าใครจะหมู่จะจ่านะครับแต่ว่าก็ลึกๆแล้วรู้สึก สนุกตื่นเต้นนะฮะแต่ว่า ลึก ยิ่งกว่าสุดใจนะฮะก็คือ พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ก็คือเรื่อง อนาคต การตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจะยังไงวะเนี่ยอย่าคิดไปไกลเลยครับถ้าฟังแล้วปวดหัวแต่ว่า อยากจะเชิญชวนไปเลือกตั้งกันนะครับแล้วก็จะเลือกใคร ก็เลือกนะครับแต่อย่าเบื่อการเมืองอย่าหันหลังให้กับ การเลือกตั้งนะครับ ช่วยกันเป็น รวมพลังไปลงคะแนนนะฮะคำว่า เสียงสวรรค์ของประชาชนเนี่ยนะครับมันจะประจักษ์แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย เรื่อง เอ่อการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับมันคงจะมีนะครับคนไทยนะฮะเพราะว่าสังคมไทยเรื่องเอ่อการศึกษาทัศนคตินะครับเราคงไปเปลี่ยนคนรุ่นเก่าไม่ได้แต่สิ่งที่หลี่หมิงอยากจะหวังก็คืออยากจะเห็นสิ่งใหม่ๆนะฮะเพราะว่า เกิดมานี่หลักจับหกสิบปีแล้วนะฮะ การเมืองบ้านเราเนี่ยมันก็วนเวียนแล้วก็ยิ่งเห็นพรรคการเมืองเห็นนักการเมืองเก่าๆเนี่ยหลี่หมิงเอือมระอามหาวิปโยคโศกสันนันทประดิษฐ์แล้วก็ ไร้ความหวังนะครับเป็นห่วงประเทศชาตินะเพราะฉะนั้น ฝากไว้นะครับสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับแต่อยากจะให้ท่านมีสติ นะครับคิดถึง สิ่งใหม่ๆจะเลือกใครที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศชาตินะครับอ่าไม่ชี้นำนะฮะนะเพราะโพลเนี่ยชี้นำไปแล้วนะครับ แล้วก็ฝากทั้งความหวังของเด็กรุ่นใหม่ ฝากถึงรุ่นหลี่หมิง รุ่นเหลาแย่เก่าแก่ จะคิดยังไงมันเป็นสิทธิ์ของท่านเพราะว่าคุยเรื่องการเมืองเดี๋ยวจะทะเลาะกันนะวงแตกไปเยอะละนะครับแต่หลี่หมิงอยากจะเห็นสิ่งเปลี่ยนแปลงประเทศไทยมันควรจะต้องเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของเอ่อ เอาการศึกษา ตำรวจทหารนะฮะ นะเรื่องทุกเรื่องนะครับมัน ห่วยแตกมานานละนะครับนะฮะอ่ะ ทิ้งท้ายครับสิบสี่พฤษภาไปเลือกตั้งและตอนนี้ ไม่เพียงเชียร์ลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลแมนซีแล้วนะครับอย่าลืมเชียร์กองทัพนักกีฬาไทยซีเกมจะเปิดฉากขึ้นแล้วนะครับนะแล้วก็นับจากนี้นะครับหลี่หมิงจะไปอยู่ที่นั่นจะทำคลิปรายงานทุกวันเลยให้กำลังใจหลี่หมิงด้วยนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ มาเรียนดำน้ำกับหลี่หมิงส่วนทริปที่จะไปดูปารีสแซงต์แชร์แมงที่ฝรั่งเศสนี่โอ้โหตอนนี้ มีแต่เรื่องครับนะฮะคุณเอ่อ เลโอเนลเมสซี่หรือเนย์ม่าร์ตอนนี้โดนแฟนๆของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยไม่รักซะแล้วอ้าวพูดไปก็หลายเรื่องเอาละครับ หลี่หมิงอย่าลืมฝากไปเลือกตั้งเลือกใครก็แล้วแต่แต่ แม่ไม่ชี้นำ <laughs> ชี้นำไปเยอะแล้วปูนปูนชักกระชิกชักกระชิกสวัสดีครับพี่